จะมาเข้ามาล่ะ
มาเป้าถามเลยเลย อยู่สองกิวนี้แหละทีละ หาไม่เจอ
ลงอันเดิม
เอาอะไรดีแพ็ค
อ้าวชิบหาย <laughs> มีคนกดแล้วเหรอ
เอา
เอาอันนี้ดิ
อย่าแย่งกด ไป นี่เจออะไรก่อน
ก็นั่นแหละกบ
กบ มันต่างกันยังไงอะทางสองทางเนี้ย
อันนี้ยากกว่า
สีดำยากกว่า
อันนู้นนะของดอกเหมือนกันปะ
มันจะไม่ได้กุญแจไง
อ๋อ กุญแจมีที่เฟิร์นอันนึงอะ
เฮ้ยซวยละเจออันเนี้ย
ทำไม
มันจะลด MP กับ HP เราครึ่งหนึ่ง
ไม่เป็นไร
โอ้โอ้โอ้
โอ้เวรกรรม กดเล่นพอดีเลยลดบัฟอีก ลดแล้วเนี่ย โอ้ย
โอ้
โอ้โห ขอฮิวด่วนเลยครับ
โหที่สุดท้ายหลบไม่ทัน หืม
เมื่อกี้โดนสตอม สองฮิตแรกเลือดเด้งอ่ะ
เฮ้ยภูมิแต่ที่เราลงคราวที่แล้วไม่เห็นโดนเลยไอ้3 ทีเนี่ย
ไม่มีดิ
เออ
ไม่ทันนะที่สุดท้าย
ตีคนละตัวนะครับ
หืม ใครตีผิด ตีไม่ทัน
ต้องมีคนตีผิดดิ
เมื่อกี้น้องแว่นเด้ง
ไม่ผมจะไปตีตัวหนึ่งแล้วมันมีคนตีแล้วไงก็เลยไปหาอีกตัวหนึ่ง
กบนะ
โอ้โห ตายละ ผีมาแล้วเว้ย
ว่าไง ใช่เหรอ ถ้าเป็นขอบน้ำเงินจริงมันก็อีกนานเลยทั้งนั้นเนี่ย
ภูมิอ่ะ
เดี๋ยวลงเอาไฮก่อน
ตอนนั้นอันนี้เพิ่งเข้ามา
ไอ้ท่านี้ไม่ตายเหรอ
ไม่แน่ใจไม่น่าตายนะครับ
นี่ผมเลือดเหลือหนึ่งมาสองรอบละ
ดูคนเดิน
ผีนะ อันนี้ลงสลับกันใช่ป่ะแพท
ครบนะ
ครบครบ เมื่อกี้ว่าไงป้าภูมิ
ลงสลับกันใช่ไหม
ฮะ
ให้ลงสลับกันใช่ไหมตอนเนี้ยตอนแรก
เออ
ๆตอมนะ
อุ้ยหลบได้เว้ย
อ้าวไม่รู้เลยเนี่ยว่ามันโดดอ่ะ
<laughs>
มีฟอร์สไง
โดนที่สุดท้ายสองอันแรกไม่โดน
ก็เลยมองไม่เห็น
นี่ถ้าเลือดไม่เยอะนี่ตายเลย
โอ้ ย โอ้ย
รอดเพราะฟอร์สเพราะว่าฟอร์ส
เออฟอสเมื่อกี้ได้ฟอส
ฟอร์สเราได้สองครั้งไงแล้วครั้งสุดท้ายผมกระโดดทัน เอางี้เลยเหรอแพท
อ้าวก็เห็นยังแล้วกุญแจ
อื้อหือ
แน่แน่ใจ
เมื่อกี้ภูมิลงแบบไหนกันอะ
เมื่อกี้อันเนี้ยลงง่าย
เอาง่ายปะล่ะ
มั่นใจปะล่ะ
เอาแบบ
ไม่รู้
เอายังไงเมื่อกี้ลงกันแบบไหนตีของภูมิกับ
ง่าย
เมื่อกี้ลงง่ายอันนี้ต้องลงง่าย
แพ็กอะ
มันยากสลับง่ายอ่ะ
ไปไป
ลงสลับกัน
ไม่สลับนะอันนี้ลงง่ายอันเดียวแล้วที่เหลือยากหมดเลย
กามกาม
อ่ะตกลงกันให้เรียบร้อย
อันนี้แหละอันนี้แหละ เดี๋ยวเมย์จะรอดไม่ถึงบอส
แหม
<laughs>
ก็รู้ ต้นไม้นะ
ตีลูกมันหน่อยคุณโก้มาตีคนหน่อย
ลูกมันอยู่ไหนวะเนี่ย
หมดแล้ว
เนี่ย
หมดแล้วนะ
มีตัวหนึ่ง
อ้าว
นี่ไงเหลืออีกเม็ดนึง โอ้โหขนาดแค่นี้ยังเบอร์ตั้ง40,000
เบิร์นแรงนะจ๊ะ
แล้วเราไปม่วงจะขนาดไหน
หลบก่อนนะ สอง
เฮ้ยมีฟอนต์โดนไม่เป็นไรเลยอะ
ก็ไม่เป็นไรไง
เออ
ความจริงอ่ะอีกบควรจะลงแบบง่ายนะ โหดร้ายเหลือเกิน
รู้สึกโชคดีอะ
ใครโดนใครโดน
ขา ว่าและลืมอะไร
ทืบเลยตู้ไม่ต้องโดนไม่ต้องโดน
โดดเว้ย
โอ้โหแน่นแน่นฟอนต์แน่นมาก
อ่ะเปิดรีบไปไหน
แตกแล้ว <laughs> แตกแล้ว โอ้ย ฟอนต์แตกเลย
เฮ้ยผมติด
เกือบไป
โอ้โห
โอ้ย ยังไม่ได้ขึ้นอันติใช่ปะ
ไม่อะ
ขึ้นไปรอบนึง
ไม่คืนอะไรทั้งนั้นอะจะเอาตัวเองยังไม่รอดเลย
ใช่ไหม ห่วงยากหมดเลยปะล่ะ
บอกออก skill มั่วไปหมดอะ
เฟิร์นมีเวลาก็แอบขึ้นอันติไปเลยเดี๋ยวจะได้อันติตาม
อันตีตุบเดียวตายอะผมเสี่ยงนะ
อันนี้รู้กันใช่เปล่า
พอรู้อยู่
ต้องบอก ต้องบอกแข็งอ่ะ
แองเขาก็ออนอยู่นี่
อืมอืม
เอาเลย
ต้องดึงใช่ไหมต้องดึงตัวนี้ไปก่อนใช่ไหม
ก็ตีอย่าให้เลยลง3หลอดนะแล้วแทงก็แทงไว้แล้ว damage ที่เหลือก็ไปตบตัวขาวให้ตาย
เอาตัวนี้ก็ตีไปเลยใช่ปะ
ตัวนี้ตีให้เลือดอย่าลดลง3หลอดอะ
โห เลือดฉันหายไปไหน
พอแล้วก็ได้พอ แทงไว้นะครับ ตัวขาวมันนี่
ไม่มาไง
เดี๋ยวให้มันแยกกันก่อน
โอ้ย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 
มีฮิวไหมมีฮิวไหม
โอ้ย เต็มเต็ม
กระโดดแล้วนะขาวอ่ะลองด้วย
มันต้องขึ้นว่าสตอมมาถึงจะต้องโดน
ปะมันกระโดดไง
เจาะเลย
จอดแล้ว น้ำแข็งมันแรงมากอ่ะ
รู้สึกจะ stomp ทุกหนึ่งหลอดครับ เท่าที่ดูมานะ หรือเกี่ยวป่ะ ไม่เกี่ยวละ
ไม่แน่นะครับผมว่า สตอมนะครับ
สตอมนะสตอม
โอ้ย
เหมือนได้ยินเสียงเมดกรีดเลยอ่ะสตอมอีกแล้ว
ไม่ทัน
นั่นไง
อื้อหือ
ตอนนี้กรีดแบบตาย
ฉันอยากจะบ้า
ไปขำเขา
ออก skill เล็กๆพอเฟิร์นอะรอหลังสตอมค่อยออก skill ใหญ่
สองหลอดละ
เจาะแล้วนะ
ตอมอีกแล้วจ้านก อีกแล้ว
โอ้ยอันนี้เจ็บ ครับผม เดี๋ยวผมจะเก็บหายไว้
เมจแช่จะไม่สามารถแช่ให้ได้แล้ว
ลุยลุยเลยนะลุยลุยเลยนะ
ลาก่อย
เออตัวนี้ตัวบิยอนป่ะ
เม็ดน้ำเม็ดน้ำ
เราระวังตอนกับดักใช่ไหมอันนี้
กับดักก็วาง MR อะไรก็ได้
พระเขารู้เปล่า
อ้าวพระไม่ได้เข้าเกณฑ์นี่
แต่ ไม่ได้เข้าฟอร์สน่าจะอยู่แล้วมั้ง
งั้นเดี๋ยวรอดูดิว่าเขาจะทำยังไง
ถามว่าฉันได้ฟอนต์ไหม
มีบัฟหุ่นด้วยฮะไม่น่าเป็นไรมั้ง
เฮ้ยแต่ฟอสก็เหลือเฟือแล้วนี่
อันนี้มีบัฟหุ่นด้วย
อ่ะผมอายกันไว้ให้
เออฟอสเหลือเฟือแล้ว
ฟอร์สก็เหลือเฟือ
อืม ปั๊ม damage เลยนะเต็มที่
จอดแล้วนะ นางออกมันกุดอ่ะเราตีได้นะเมื่อกี้ รับไปเลย
โอ้โหโลไม่แตกเลย
ฟอร์สแตก โอ้โหไม่แกไม่แตกคนเดียวหรือไง
เฮ้ยเออทำไมโล่ฉันอยู่วะ
เออ แตกหมดเลยนะว่า
รับตาม damage ตัวเองด้วยปะเฮ้ยรับตาม
หรือเขาแตกหมด
defense ตัวเองด้วยปะ
ไม่น่าเกี่ยวนะ
ไม่เพราะว่าตั้งแต่เราเล่นการนี้เราสังเกตว่าบางคนที่มันแบบ defense น้อยๆโล่มันจะแตกก่อน ติดจังเลยกับ้ดักนะ
มาอีกแล ว
ฟอนต์หมด โอ้ยนิดหน่อยนิดหน่อย
โอเคโชคดีที่มีคนที่
ตายซะ ไปบอ โอ้ หล่อตอนฉับสุดท้ายนะ
ลาวานี่เปิดตายคนเดียวใช่ไหม
เปิดดิเปิดดิมันดาวเลย กุญแจมีที่เฟิร์นสองดอกมีจากตีที่แล้วดอกหนึ่ง
กดยังไงได้ร้อยวะ
เดี๋ยวเปิดให้หมดเลย
ยากเด้
ยากให้หมดเลยปะจะได้รู้
ที่เหลือยากแล้ว
โอ้
อันนี้อะไรบอส
ตรงนี้ไอตัวนั่นน่ะ
หมูชมพู
อ๋อบิชอป
อิงนาซิโออ่ะ
บิชอปดิ
เออ
แทงเก็บไอ้คิวชาร์จไว้อะครับ ถ้าเกิดไม่ทันก็คิวชาร์จไว้ก่อน
ให้คุณโก้แว็ก
โอ้โหบอกด้วยนะช่วงไหนอ่ะ
สองหลอดอะครับคุณโก้เหมือนเดิมเลย
นี่ครั้งแรกเลยโอเค โอเคโอเคเหมือนเดิมนะ
แค่หลบ skill ต่อมันด้วย แรงมาก
ลองโดนก็ได้รอด
โอ้ไม่เอาอ่ะ
ปรับแล้วจ้า
เห็นคนโดนแล้วไม่เอาอ่ะ
ตีได้เลย
แอมเตีย
นี่ติดแกลีว่ะเนี่ย
โอ้โห คนละแบบกับที่เราลงตอนนั้นเลย
ทำไม
ไวกว่า
ต่อล็อกนะต่อล็อกนะ
ช่วยตีเสาล็อกด้วย
โอเคหมดละ
เอ
เร็วกว่าเมื่อกี้เหรอ
เออเร็วกว่าเยอะเลย
มีคุณโก้ไง
แอมกู้อ่ะ
ทำไงได้
อุตส่าห์เกิดให้เราพูด เปลือง
ระวังเสานะอย่าไปโดน
เคยได้ไปโดนทีมแล้ว ลืมเลย
เป็นไง
ครับรอบที่แล้วแหละ สองรอบแล้วนะเตรียมนะ
ตรงกลางปะ
อันนี้
เออเราก็ตีลืมไปเลยนะเนี่ย
ตื่นเต้นนะ
ตีมันเกิน
บอกวันนี้ผมสเต็ปไม่ได้เลยเนี่ยคือแบบ แม่งแรก
ต่อล็อกนะ
เอามาแล้ว
เฮ้ยท่าหมดนะ อยากลองดูมันล็อกกันจะเป็นไง
โอ้ไม่เอาอ่ะ เป็นคอร์สด้วย
โหนี่ขนาดใส่ปิดดาวไม่ทันเลย ใส่ damage นี่ไม่ยืนเออเลยเหรอ
ยังอ่ะยังไม่ยืนสุดเลยเนี่ย
ไม่พวกเราไม่ที่แบบใส่เพจ โจมตีแรงขึ้น ค่าหมดใส่ยืนเออ
มาตีแล้วนะ
อันนี้
อุ้ยคุณโก้
เฮ้ยผมแม่งแหลกเว้ย เขียวมาก
เล่นหวาดเสียวนะ
น่ากลัว
อะไรวะ
ต่อล็อกมาแล้วนะ
ภูมิเจาะยัง
เจาะเรื่อยๆอยู่แล้วลีก็เจาะ
เปล่านะอันติ
สายฟ้านะ
โอ้โหลงมาโดนพอดีเลย
โอ้โห โดนที่สุดท้าย
ยัดให้ตายเลย
มันไม่ติด
อืม หุย
หาที่หลบไม่ได้อะเมื่อกี้
ใช่ อุ้ย ใจหายใจคว่ำ
คือเมื่อกี้มีช่องอยู่นิดเดียว เดินไปติดเสา เดินออกมาก็
ทำไมผมได้ต่ำจังวะ ต่อไปบอสแล้วเอานี่เลยนะ
หมดเลยอ่ะ
เมื่อกี้ลงกันแบบไหนอะ
แบบนี้แหละ
เมื่อกี้ damage เหลือ2ตัว
โอ้
เนี่ยเหลือแค่ตัวเดียวต่างหาก
เกิดเดียวนะเนี่ย
ไม่เป็นไร save ไว้
แต่ดูดิว่ามันยากกว่านั้นตรงไหน
ยากกว่าอะไร
ยากกว่าไอ้สีขาวอ่ะ
เมื่อกี้ลงสีขาว
เออตอนนั้นสีขาวกัน
อ๋อ damage มันนี่กว่า
ลองโดนสักจึกดีไหม
โอ้โห
นั่นไง
แก๊งของข้า
อยู่ที่ห่างแล้วกัน
งั้นยากกว่าต้องได้ของเยอะกว่าเนี่ย
ไม่แน่หรอก
เดี๋ยวลองพิสูจน์ดูเพราะเมื่อกี้ได้แหวนอะไรนะแหวน
มา เพื่อนตีนะ
ใครไม่ติดอ่ะใครไม่ติดเฮลมี
หายไปติด
เร็วเร็ว
ใจเย็นๆสิโอ้ย
รอ กระโดดอ่ะ
ไม่ได้ช่วยคนเดียวนะ อะไรวะเนี่ย
อย่าอยู่ในวงนะ โอ้โหเบิร์น
พระอยู่ไหนวะเนี่ยไปอ้อนพระก่อน
เบิร์นดอกละ1,500ไม่ดี15,000
อุ้ย
แพ็คลองของอ่ะแพ็ค
ฮะ
ลองของแล้วนั่น
เออดีลอง damage แหมน่าจะโดน
แหม่
เฮ้ย
ชอบเหลือเกินเนี่ยรอราเมน
ปัดที190,000อ่ะ เออ
มาแล้ว อย่าบอก นะ
ไม่เห็นอันติไม่เห็นเลย
น้ำไม่อันติ
อันตียากอ่ะต้องรอลม
มันลำบากเหลือเกิน
ไม่ที่จริงเมื่อกี้ตอนหลอดมันหมดมันขึ้นอันติได้เลยนะ
เฮ้ยท่าอะไรอ่ะ
อันนี้ลูกออกแล้วนะครับ
ตายฉันตาย
กะจังหวะแล้ว
โอ้แทงฉัน
จำลืมไปว่ามัน5 ที
Help me.
เอาอีกแล้ว
ฝั่งนี้อ่ะ คิว
อะไรวะเนี่ยมันทำอะไรของมันเนี่ย ท่าอะไรของมัน
ก็มันรอไม่ใช่เหรอ
อ๋อเออจำได้แล้วเออลืม
เออ
เมื่อกี้ก็ยืนเออมันนับเวลาแล้วก็ลงพื้นนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่กล้าเข้าไปรับ skill เลย เปิดขึ้น ulti รอเลยป่ะ
เออนั่นแหละ
โอ้โหโดนจับไม่ทัน
เออมันต้องอย่างนี้สวย
ไปคือฉันตัวเหม็น
หน้านะครับหน้า
เฮ้ยเราไม่มีวงอยู่เป็นไรปะเนี่ย
โดนพิษ
โดนทีละ15,000เอง
เองด้วยโอ้
โอ้แล้วเมื่อไหร่จะหมด เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย
โอ้ย
เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย โอ้
นี่ต่อย
โอ้
ใจหายใจความ
รัว
โอ้โหไม่ตายอ่ะเฟิร์นครั้งแรก
ตายไปรอบ
ๆมาใครมาใคร
<laughs>
เฮ้ยต้องชมแทงแทงโหด บอกว่าก่อนบอสอะเก็บยากมาก
อ้าวนึกว่ามีกล่องให้เลือก
ใครลงครั้งแรกมาเปิดกล่องใหญ่
ไหนผม
คุณโก้เลยครับเปิดเลย
ไหนไหนกล่องไหนกล่องไหน
ไหนวะเฮ้ยปกติมันมีกล่องใหญ่กล่องเดียวนี่เปิดเลยครับเปิด
ชี้ดิชี้ดิ
กล่องนี้
เลย อันนี้คีย์
อ้าว ใช่เหรอ
เฮ้ยแบบผมไม่มีกุญแจ
อันนี้ต้องเป็นอันนี้นี่อันนี้เอ้ยอันนี้ไม่ใช่หรอมันต้องมีกล่องใหญ่กล่องเนี่ย
มันไม่มีไง
เหรอ คราวที่แล้วยังมีกล่องเบลเลอร์เลยเอามาเปิดกล่องนี้
หา กุญแจอยู่ที่เฟิร์นสามดอก
เปิดให้หมด ไม่ต้องเก็บไว้หรอก
เปิดหมดเลยอ่ะ
ไม่ต้องเก็บไว้หรอกเปิดให้หมดเลยดีกว่า
แหละ
ทำไมแหวนไม่ค่อยมีแล้ววะ
โอ้ไม่ตกเลย
มันไม่มีเลยอ่ะ
ประดับเต็ดไม่ตกเลย
เออทำไมเหมือนรอบที่แล้วเยอะกว่านี้อะขนาดมันเป็นง่ายกว่านะ หรือว่าเล่นดีเกินไป
นั่นดิ
เออ อะไรวะไม่ออกมาให้ลุ้นสักอันหนึ่ง มัน drop เพจปะ นี่ไงมีไหม
ไม่มีเพจ
ไม่มี
เอากันไปเลยครับผมไม่ใช้หรอก
หมุนได้หมุนอะไรได้เอาหมดแหละ
เอาไปเลย
โอ้โหแล้วดูหมุนแต่ละอันดิ
ทำไมนี่หมุนได้น้อยจังวะ เนี่ย2 4 5
ไม่ต่างกันนะแพ็คไม่ได้อะไรเลยตอนเนี้ย
4 4ดูดี6 3ขโมยเลยแล้วกัน ลงอีกปะครับ
สนุกสนุกลงอีกลงอีก
เนี่ยตายน้อยก็เป็นอย่างนี้ไง
อืม คราวที่แล้วอยู่เล่นคนเดียวโหดอกแม่งสองอันเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ถามผู้ร่วมชะตากรรมคนอื่นนู่น
เอางี้เราว่าเราตายกันให้หมดหมดอะให้แพ็กตีคนเดียว
เออ
ไม่เอาขี้เกียจ
อุ้ยเหลือไว้ครึ่งหลอดสุดท้ายอะ
เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยวหรอกพูดไปอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยแต่จริงๆนะอีรอบแรกที่ผ่านเนี่ยมันก็ตกน้อยเหมือนกันนะเว้ย